ไปติดตามบรรยากาศเทศกาลฮาโลวีนฮาโลใจกันสักหน่อยคุณผู้ชมหลายจังหวัดเนี่ยเขาก็มีการจัดธีมให้เข้ากับเทศกาลของวันฮาโลวีนผู้ประกอบการหลายคนก็จัดโปรโมชั่นพิเศษเนาะแต่งตัวผีอย่างที่เรานำเสนอคุณผู้ชมไปเมื่อวานนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกันไปนะคะรวมไปถึงธนาคารเลือดที่จังหวัดอ่างทองเขาก็ไม่พลาดโอกาสนี้นะคะเขาได้มีการจัดธีมเทศกาลฮาโลวีนเพื่อที่จะรณรงค์พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทองมาช่วยกันบริจาคเลือดกันสักหน่อย
อา พี่เสื้อดำข้างหลังนี่อะไรยังไงเนี่ย
มีถือฟักทองด้วยนะคะ
<laughs>
นี่แหละค่ะที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลอ่างทองคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่แต่งชุดแบบผีหลากหลายประเทศทั้งผีไทยผีฝรั่งเลยนะคะในการตั้งจุดรับบริจาคโลหิตเนื่องในโอกาสเทศกาลวันฮาโลวีนค่ะเพื่อเป็นการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนร่วมกันออกมาบริจาคโลหิตเพื่อสำรองโลหิตให้กับผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะอู้ดูบรรยากาศคึกคักนะคะ
โอ้โฮ ผียังมาบริจาคเลยดู
นี่เลยซึ่งขนาดนี้คุณผู้ชมขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะโลหิตสำรองของธนาคารเลือดโรงพยาบาลอ่างทองตอนนี้ขาดแคลนนะคะโดยกิจกรรมดังกล่าวค่ะจะมีการจัดขึ้นจัดวันแรกก็คือเมื่อวานนี้วันที่สามสิบตุลาจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะทั้งนี้ในกิจกรรมนอกจากจะมีเจ้าหน้าที่นะคะทั้งหมดนี้ของทางโรงพยาบาลอ่างทองมีการแต่งชุดผีสร้างสีสันให้กับผู้มาบริจาคโลหิตแล้วเขายังมีกิจกรรมที่ผู้บริจาคโลหิตสามารถที่จะแต่งชุดผีมาถ่ายเซลฟี่โพสต์โซเชียลเพื่อรับของรางวัลด้วยนะคะรวมไปถึงผู้มาบริจาคเลือดให้กับธนาคารเลือดของโรงพยาบาลอ่างทองจะได้รับถุงซับปู่โสมค่ะพี่อูเออน่าสนใจนะด้านในก็จะมียาบำรุงเลือดลูกอมแล้วก็ของที่ระลึกด้วยนะคะก็
อุ๊ย ทำไมต้องปู่โสมอะ
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ทรัพย์
อ๋อปู่โสมเฝ้าทรัพย์ใช่ไหม เหมือน เหมือนใน เหมือนในละครใช่ไหม?
ใช่อันนี้ก็เป็นแบบทรัพย์ในการบำรุงโลหิตนะบำรุงร่างกายให้มีความแข็งแรง
อ๋อ แต่ปู่โสมเขาเฝ้าทรัพย์เขาโหดนะ
อ่า
ปู่โสมเฝ้าสมบัติที่ฝัง ใครมาถึงรังฆ่ามันให้ตาย
อ่า อุ้ยทำไมดูน่ากลัวขนาดนั้นเออเออพี่อู๋ถึงถามใช่ไหมว่าทำไมถึงเป็นปู่โสม
น่าเห็นไหม ปู่โสมอะ นั่นน่ะสิ
เนี่ยละค่ะอ่ะใครทราบเม้นกันมาหน่อยนะคะจังหวัดอ่างทองค่ะที่นี่พาคุณผู้ชมไปพบอีกหนึ่งบรรยากาศฮาโลวีนที่จังหวัดฉะเชิงเทราอุ้ยน่าสนใจปีนี้คึกคักเขาบอกว่าปีนี้นะพี่อู๋คนมาร่วมงานมากกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ
อุ๊ย อุ๊ย ใช่ไหม?
ที่นี่คุณผู้ชมเผื่อใครอยากจะไปนะคะสวนสุขภาพสมเด็จพระศรีนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานฮาโลวีนเมืองแปดริ้วจัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคึกคักประชาชนหลั่งไหลเข้ามาตั้งแต่เย็นจนค่ำนับพันคนเลยค่ะเขาบอกว่าสังเกตนะคะคุณผู้ชมปีนี้น้องๆหนูๆและประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานจะแต่งหน้าแต่งกายเป็นผีมากขึ้นนี่เพราะว่าเขามีจุดถ่ายรูปมีผีนานาชนิดเลยนะคะมากกว่าปีที่ผ่านมาและมีการออกบูธของหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่นบูธนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากคุณผู้ชม
เออ บูทอะไรจ๊ะ?
บูธของกู้ภัยฉะเชิงเทราพี่อู
ทำไม?
มีฐานทดลองใจ เขาได้มีการนำรถนอเขตศูนย์ห้า รถคันนี้นี่ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรถคันแรกๆเลยนะที่เข้าประจำการของหน่วยมีหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายรับร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุของแพร่เลยนะและ ส่งไปยังโรงพยาบาลต่างๆรวมไปถึงสถาบันนิติเวชเขาบอกว่ารวมมาแล้วประวัติรถคันนี้โชคโชนมากเลยนะคะเขาบรรทุกร่างผู้เสียชีวิตแล้วมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ศพค่ะพี่อู๋
โอ้โฮ
เอามาโชว์ให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดฉะเชิงเทราได้ชมกันเลยนะคะ
อันนี้แหละเมื่อกี้มุดเข้าไปในรถเหมือนไปนอนหรือยังไง
นั่นถูกต้องเพราะเขาเปิดเป็นกิจกรรมพี่อู๋คือเขาจะให้ประชาชนที่อยากที่จะมาทดลองความกล้าในจิตใจขึ้นไปนั่ง
หรือมาแก้เคล็ดเมื่อ หรือมาแก้เคล็ดหรือเปล่า
เขาบอกให้มานั่งกับมานั่งอ่ะแต่จะมีหุ่นอ่ะหุ่นเหมือนลักษณะ
อ๋อนอน นอนคู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ศพจำลองอ่ะคุณจะมีความรู้สึกอย่างไรคุณจะกล้าทดลองไหมให้เวลาหนึ่งนาทีต่อหนึ่งคนเข้าไปเลยและคุณจะได้รับเหรียญหลวงพ่อโสธรหนึ่งองค์กลับไปบูชาด้วยนะ
เออ อ๋ออ๋ออาจจะคล้ายๆกับแก้เคล็ด
อ่า
แล้วก็รับหลวงพ่อไปแบบเช่า เอ่อ บูชาด้วย
ใช่
เฮ้ยดี
น่าจะเป็นแบบนั้นหรือบางคนอยากที่จะทดลองความกล้าไงฟิลของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่ะเวลาเขาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เออ หรือบางทีอาจจะเป็นแบบว่าเตือนสติตัวเองว่าอย่าได้มาอยู่ตรงจุดนี้เลยนะ
ถูกต้องถั่วต้มเห็นด้วยอ่าเป็นมรณานุสติอีกวิธีหนึ่งนะคุณผู้ชมน่าสนใจนะคะชวนคุณผู้ชมไปเลยงานเขายังมีการจัดอยู่นะคะนอกจากนี้ไม่พอเขายังมีจุดเล่าเรื่องหลอนประสบการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นจริงในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซึ่งผู้ที่เคยประสบพบเจอเขาจะมาล้มล้อมวงกันเลยร่วมกันที่จะแชร์ประสบการณ์ต่างๆซึ่งจุดนี้คุณผู้ชมปรากฏว่าได้รับความสนใจจากผู้ที่มาร่วมชมกันเป็นจำนวนมากเนี่ยเล่าเรื่องหลอนเหมือนสมัยก่อนจะมีเดอะช็อคใช่ไหม
ใช่ไหม เออเออๆ เออๆๆ ๆดีๆ โอ้โฮดู เออพี่ป๋อง พี่ป๋อง
ใช่อันนี้เขาก็มีจัดและคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในจังหวัดฉะเชิงเทราที่เขาได้ไปประสบพบเจอมานะคะนอกจากนี้ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราเขายังมีการออกบูธมาแต่งหน้าผีฟรีให้กับน้องๆหนูๆหรือประชาชนที่เข้ามาร่วมงานการจัดงานในครั้งนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะคะ
โอ้โฮแปดริ้วนี่เขาทำถึงนะ
ทำถึงเขาทำถึงในทุกเรื่อง
เอ อ
หลายจังหวัดเลยคุณผู้ชมในปีนี้ทำถึงเมื่อวานก็ทำถึงนะที่ปราจีนบุรีอ่ะ
ใช่ หลายที่เลยเนี่ย ถ้าเกิดบอกมานะ เราจะส่งนักข่าวไปทำข่าวให้เลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวบรรยากาศ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะหมดฮาโลวีนแล้ว
ใช่วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวันที่เขาจัดนะคุณผู้ชม
คืนนี้น่าจะชุดใหญ่ไฟกระพริบอะ
ใช่น่าไปร่วมงานมากๆนะคะใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือพื้นที่ใกล้เคียงก็ไปร่วมงานกันได้ค่ะ